ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็พบกับน้องอันอีกแล้วนะคะ วันนี้บอกเลยนะคะว่าเรามีนัดนะคะ ส่งมอบรถสุดพรีเมียมนะคะ ให้กับลูกค้าของเรานั่นเองบอกเลยว่าลูกค้าเดินทางมาไกลจากนครพนมนะคะ หลังจากที่เราได้ส่งมอบในส่วนของ Forza นะคะ ตัว standard สีแดงไปแล้วนะคะ ก็มาส่งมอบกันอีกคันนะคะ ในส่วนของ Forza 350 Roadsync Type นั่นเองนะคะ ซึ่งหากลูกค้าท่านไหนนะคะอยากรู้ว่าระบบ Roadsync มันเป็นยังไงนะคะ ติดตามชมคลิปนี้ให้ดีนะคะและนี่นะคะก็เป็นสิ่งที่ลูกค้านะคะต้องได้ในวันที่มารับรถนะคะ นั่นก็คือนี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนนี้ก่อน เป็นส่วนอุปกรณ์ที่อยู่ใต้เบาะนะคะ ซึ่งน้องอันก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเรียกว่าอะไรบ้าง ที่รู้จักก็จะมีแค่ประแจนะคะ แล้วก็ไขควงนะคะที่สามารถถอดเข้าถอดออกเปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ มาดูในส่วนของเอกสารนะคะ เอกสารหลักๆเลยนะคะ เราจะมี คู่มือการใช้งานรถนะคะนี่ตัวนี้นะคะก็จะแนะนำการใช้งานรถนะคะนี่อย่างข้างหน้านะคะ ก็บอกได้ว่าเราเติมน้ำมันอะไรได้บ้าง ก็จะมี 9195 และ E20 นะคะถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของสมุดรับประกันคุณภาพนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะบอกว่ารับประกันนะคะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ อยู่ที่ 3 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบหัวฉีดนะคะ และอุปกรณ์หัวฉีดจะอยู่ที่ประมาณ 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยู่ที่ระยะใดจะถึงก่อนนะคะถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของพรบนะคะ ตัวนี้ก็คุ้มครองนะคะ ในส่วนของผู้ขับขี่ นี่นะคะ ใบเสร็จนี่ก็คือเราจะให้ลูกค้ามาเซ็นรับเองด้วยนะ ตัวนี้เป็นหนังสือรับรองรถใหม่นะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้งานรถตอนที่ว่าป้ายทะเบียนนะคะยังไม่มานะคะ นี่ก็จะเป็นหนังสือตัวนี้นะคะ ที่ทางร้านออกให้แล้วก็มีตราประทับเรียบร้อยนะคะ ของบริษัทชาญยนต์คูปองชิงโชคนะคะ หรือ user card นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ทางร้านจะเป็นคนกรอกให้นะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลให้กับ Honda นะคะ ถ้าลูกค้าแบบว่าโอ้โหโชคดีมากๆนะคะ ก็อาจจะได้รถอีก1คันฟรีๆไปเลยนะคะ หรือเป็นทองคำก็ได้นะคะ แล้วแต่แคมเปญไหนจะมาถึงนะคะโอเคนะคะ เอกสารวันรับรถแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ใต้เบาะก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับรุ่น Forza 350 นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอลูกค้ากันเลยค่ะ ก็สวัสดีค่ะนี่นะคะก็คือลูกค้าของเรานะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้านะคะแนะนำตัวนะคะ
ค่ะ ชื่อหนึ่งนะคะ ตอนนี้ทำอาชีพค้าขายทำเค้กทำเบเกอรี่ค่ะ อยู่ที่ธาตุพนม
นี่มาเจอเราได้ยังไงคะ
มีเพื่อน แนะนำมาค่ะ
เหมือนแบบว่าลูกค้าที่เคยซื้อรถแนะนำมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จองนานไหมคะ
ไม่ถึงเดือนค่ะ
ไม่ถึงเดือนนะคะ เห็นบอกว่าแอบเห็นในใบจองเพิ่งจองสิ้นเดือนมกราใช่ไหมคะโดยประมาณนี้แล้วก็ได้รถเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้านะคะ เดินตรวจสอบดูความเรียบร้อยนะคะ ของรถว่ามีรอยมีอะไรไหมนะคะ ถ้ามีนะคะทางเราจะเคลมให้เลยนะคะ เดี๋ยวเดินตรวจสอบดูได้เลยค่ะ
หลังจากที่น้องอันสอบถามลูกค้าไปแล้วนะครับแล้วก็ขออนุญาตเปลี่ยนมือนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Honda Smart Key นะครับตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบรีโมทอัจฉริยะนะครับตัวนี้จะมีมาให้ทั้งกุญแจ มีการเปิดปิดใต้เบาะ2อัน แล้วก็บาร์โค้ดนะครับตัวนี้สามารถทำกุญแจได้อีก2ดอก การใช้งานนะครับแบ่งอย่างนี้เลย แบ่งเป็นคู่ไว้แบบนี้นะครับ ตัวนี้เก็บไว้ที่บ้านที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เอามาใช้งานนะครับ กุญแจจะมีอยู่ 3 ระบบนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเปิดปิดกุญแจ สัญญาณนิรภัย แล้วก็สัญญาณเรียกหารถนะครับผมกุญแจนะครับผมตัวนี้ถ้าเป็นไฟสีเขียวก็คือสามารถใช้งานได้เลย ตัวนี้ก็คือการทำงานมันยังทำงานอยู่เนาะแต่ถ้าจะเป็นสีแดงแบบนี้เรากดแช่ จะเป็นสีแดงตัวนี้จะไม่สามารถสตาร์ทหรือทำอะไรกับ Smart Controller ตัวนี้ได้นะครับผมตัวนี้จะใช้ในกรณีที่เราเก็บรถล็อกคอเรียบร้อย เปิดสัญญาณนิรภัยนะครับผมถ้าเราอยากใช้งานก็กดแช่ ปุ๊บเรากดแช่เราไปดูที่ Honda Controller ของเรา มันจะทำงานได้นะครับผม จะประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นสัญญาณนิรภัยนะครับผมกด1ครั้ง มันจะดังอยู่ 2 จังหวะนะครับ จังหวะแรกก็คือในส่วนของ การ เปิดการใช้งาน แล้วก็ลำดับที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของการเริ่มการทำงานก็จะมีระบบไฟสีแดงกระพริบนะครับผมอยู่ตรงนี้ก็คือการทำงานของสัญญาณนิรภัย สมมุติว่าถ้ามีคนมายุ่งกับรถเราอย่างเช่นปุ๊บ แบบจะมาขโมยจะมางัดมาแงะรถเรานะครับ มันก็จะเสียงดังสักพักหนึ่งถ้าเราไม่กดมันก็จะดับเองแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเราแบบว่ารู้ตัวละเรามานี่เราก็สามารถ กดดับได้เลย ตัวนี้ปุ่มหนึ่งมันจะมีอยู่2ฟังก์ชันนะครับ ระหว่างที่เรา เปิดสัญญาณนิรภัยอยู่ ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะเป็นสัญญาณเรียกหารถนะครับ ถ้าเราจะปิดสัญญาณนิรภัยเราจะทำยังไงมาตรงนี้นะครับผม ก็ยังทำงานอยู่ ถ้าเราจะปิดเราแค่ กดมาหนึ่งครั้ง ดันกุญแจเข้าไปหนึ่งครั้ง สัญญาณก็จะหายไป ในส่วนของการใช้งานของ Smart Controller นะครับ ตัวนี้จะมีอยู่ประมาณ 4 ฟังก์ชันนะครับผมอาจจะมีล็อกคอ แล้วก็ กด 1 ครั้ง อย่างเช่นเราหันคอมาฝั่งซ้ายสุด แล้วก็ ดันเข้าไป ดันแล้วก็ค่อยหมุนนะครับผม
ค่ะ
ปุ๊บ มันก็จะล็อกคอ แล้วก็กดสัญญาณการขโมยปิดกุญแจ อันนี้คือการเก็บรถนะครับผมปุ๊บ ถ้าเราบิดมาทางนี้แล้วก็คือก็เป็นการจอดทั่วไปนะครับผมกดปุ๊บอีกครั้งหนึ่งสมมุติดันเข้าไปปุ๊บแล้วก็บิดมาฝั่งซ้ายนะครับผมจะมีอยู่ 2 ฟังก์ชันก็คือ Seat and Fuel นะครับก็คือ Seat ก็คือ Set ก็คือการเปิดใต้เบาะนะครับตัวนี้ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของระบบถังน้ำมันนะครับ กด Fuel 1 ครั้งถังน้ำมันก็จะเปิด ทุกครั้งที่มันดับอย่างนี้เราก็ต้องกดก่อนนะครับ อย่าบิดเลยเดี๋ยวมันจะพังได้นะครับผม กด 1 ครั้ง สุดท้ายก็จะเป็นการเปิดการทำงานในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผม ตัวนี้ปุ๊บทุกครั้งที่ทำงานนะครับ เราต้องรอให้ รูปหัวฉีดมันขึ้นเสร็จก่อนอย่างเช่นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวรอดู ปึ๊บให้หัวฉีดหายไปก่อนแล้วถึงจะสามารถสตาร์ทได้นะครับผมตัวนี้นะครับ อาจจะมีในส่วนของ สัญญาณกุญแจอยู่ตรงนี้ จะเป็นรูปกุญแจนะครับผมถ้ากุญแจอยู่กับตัวเรามันก็จะขึ้นแบบนี้แต่ว่าถ้ากุญแจสัญญาณมันกระพริบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ5ครั้งอย่างนี้นะครับผมตัวนี้จะเตือนว่าถ่านรีโมทของกุญแจน่ะมันอ่อนนะครับผม หรือว่าถ้ามันกระพริบรัวๆเลยแสดงว่ากุญแจเราอาจจะไม่ได้อยู่กับตัว อาจจะสตาร์ทรถขึ้นรถปุ๊บแล้วมันหล่นระหว่างทางตัวนี้ลูกค้าก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งดับรถนะครับต่อมาหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมตัวนี้จะมีฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอัตราความเร็วนะครับผมรอบเครื่องนะครับฝั่งนี้จะเป็นอัตราความเร็วฝั่งนี้จะเป็นรอบเครื่องเนาะแล้วก็จะเป็นสัญญาณ ABS เบรกแล้วก็ตัว T ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ จะเป็นในส่วนของ Honda HSTC นะครับตัวนี้จะเป็นการทำงานร่วมกับระบบเบรก ABS นะครับผมตัวนี้จะป้องกันในส่วนของล้อล็อกท้ายสะบัดแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเวลานะครับตัวนี้สามารถปรับได้เนาะ ระดับน้ำมันแบตเตอรี่นะครับผมก็จะมี trip A trip B นะจับเวลาตัวนี้เราสามารถจับเวลาได้จับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุณหภูมิรอบตัวนะครับผมนี้ตรงจะบอกตรงนี้เลย แล้วก็ ระดับแบตเตอรี่นะครับผมอันนี้จะเป็นอุณหภูมิเครื่องตัวนี้อย่างที่แจ้งไปนะครับก็จะมีในส่วนของสัญญาระบบ Honda Roadsync จะทำงานกับเฉพาะระบบ Android ที่เป็นเวอร์ชัน7.0 ขึ้นไปเนาะแล้วก็ในส่วนของ Bluetooth 4.2 ขึ้นไปนะครับผมก็จะทำงานร่วมกับแอปRoadSync นะครับผมเป็นแอปเราสามารถโหลดได้ที่Play Store นะครับผม ปึ๊บการทำงานการเปิดการใช้งานนะครับเราแค่กด Info A กับ B พร้อมกันนะครับผม ประมาณ 3-4 วินาทีเวลามันจะกระพริบแบบนี้ตัวนี้จะมี รูปแบบการทำงานอยู่ที่2รูปแบบนะครับจะเป็น12 ชั่วโมงกับรูปแบบ24 ชั่วโมงเราสามารถปรับได้กด A 1 ครั้งเปลี่ยนมาเป็น24นะครับผมถ้าเราคิดว่าเอา24แล้วก็กด Info B นะครับผมถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการปรับชั่วโมง เรากด Info A เพื่อเลือกเวลาได้อย่างอันนี้พี่ช่างเราเซตค่าไว้ให้เรียบร้อยนะครับขออนุญาตถัดไปเลยต่อมาก็จะเป็นแสงหน้าจอตัวนี้ปรับได้5ระดับสังเกตดูไฟ Honda ตรงนี้นะครับคำว่า Forza ตรงนี้นะครับผมมันก็จะลดลงตามระดับไฟของเรา ถ้าเราโอเคแล้วก็กด B เพื่อถัดไปนะครับผม ตัวนี้เป็นคำว่า no แล้วก็ ถ้ากด A ปุ๊บมันเป็นคำว่า yes นะครับ yes ก็คือการเปิดในส่วนของระบบ RoadSync ถ้าเราอาจจะเปิดปุ๊บแล้วก็กด B info B เห็นไหมครับบลูทูธตัวนี้มันจะขึ้น นะครับผม ถ้าเราจะปิดเราก็แค่ดับเครื่องมันก็ปิดแล้วเราก็ต้องมาเปิดใหม่
ค่ะ
นะครับผมครับระหว่างการขับขี่มันจะไม่สามารถเชื่อมต่อได้เราต้องจอดรถ ก่อนอยู่กับที่นิ่งๆก่อนนะครับผมตัวนี้
ค่ะ
Honda มันจะขึ้นเตือนมาเลยว่าต้องจอดรถก่อนนะครับผมในส่วนตัวแอปก็จะมีอยู่หลักๆอยู่ 4 ฟังก์ชัน ก็จะเป็นระบบรับสายโทรออกนะครับผมรับส่งข้อความฟังเพลงแล้วก็ระบบนำทางนะครับตัวนี้ก็จะเป็นจอยสติ๊กที่ใช้ควบคุมในส่วนของ ระบบ Road Sync นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม ย้อนกลับตัวนี้จะเป็นปุ่มเลือกเมนูขึ้นลง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Enter เพื่อเลือกเมนูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับการ เปิดชิลของเราชิลตัวนี้สามารถปรับได้ 150มิลลิเมตรนะครับผมตัวนี้เป็นปุ่มสามารถเอาขึ้นเอาลงได้ปรับได้เลยนะครับผมเป็นปุ่มปรับชิลของเราตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นปุ่มไฟนะครับผมไฟสูง เห็นไหมครับมันจะออกหน้าๆนะครับไฟปกติไฟสูงแล้วก็ไฟอย่างเช่นขอทาง อย่างนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม Info E Info B ที่ใช้สำหรับการควบคุมหน้าการเซฟค่าหน้าจอนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแต่ ขออนุญาตลองนะครับผม อาจจะเสียงดังฟังชัดนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตรงนี้ เป็นการเปิดสัญญาณไฟนะครับเวลาเรา จอดข้างทางที่มืดๆนะครับผมอาจจะ รถเครื่องดับมีปัญหาน้ำมันหมดเราก็เปิดตรงนี้ได้เป็นไฟเขาเรียกว่าไฟ ฉุกเฉินตรงนี้เป็นปุ่มสตาร์ทอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม off run นะครับผมตัวนี้ถ้าเราเปิดนะครับเราก็จะไม่สามารถสตาร์ทรถได้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบไฟนะครับตัวนี้ไฟเลี้ยวนะครับจะ built-in อยู่กับ กระจกมองหลังนะครับผมตัวนี้ก็ มองข้าง <laughs> กระจกมองข้างตัวนี้ก็สามารถปรับได้มือเอามือเราปรับได้เลยนะครับผมนี่ปรับได้เลยมือนะปรับได้ นะครับตัวนี้ก็สามารถ หักเก็บไว้ได้เลย นะครับตัวนี้ทำได้นะครับผม ไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับผมเป็นระบบ manual นะครับมือเราล้วนๆนะครับแล้วก็ไฟตรงนี้จะเป็นไฟ ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED นะครับผมแล้วก็มีไฟ daytime running light ให้ด้วยตัวนี้จะใหญ่ขึ้นจากรุ่นที่แล้วนะครับผมตัวนี้ไฟท้ายนะครับผมตัวนี้ไฟท้ายเป็นแบบ LED เป็นรูปตัว X นะครับผมเป็นดีไซน์ใหม่ด้วย ก็สำหรับการแนะนำในส่วนของการใช้งานเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการรับประกันเดี๋ยวเราจะให้ น้องอันมาแนะนำในส่วนนี้ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะก็ต่อไปนะคะจะเป็นการ แนะนำในส่วนของการรับประกันนะคะ ซึ่งสมุดรับประกันเราก็จะเขียนให้แบบนี้นะคะ ลง WC เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะรับประกันนะคะในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ 3 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วแต่ระยะใดจะถึงก่อนนะคะ แล้วก็รับประกันในส่วนของอุปกรณ์หัวฉีดนะคะ ระบบหัวฉีดก็อยู่ที่ 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดจะถึงก่อนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในสมุดการรับประกันนะคะ ก็จะมีการบอกไว้นะคะว่า นี่ เราจะเข้าเช็คนะคะ 1,000 กิโลเมตรแรกนะคะนำรถเข้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์นะคะ ก็แนะนำให้เข้าไปที่ศูนย์ที่เป็น Link Center นะคะ แล้วก็ระยะถัดไปจะทุกๆ 6,000 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งในสมุดรับประกันนะคะ ก็จะมีบอกไว้นะคะว่าระยะที่เรานำไปเปลี่ยนเนี่ยต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ ต่อมานะคะขออนุญาตแนะนำนะคะ การขับขี่ปลอดภัย 5 ประการนะคะ เนื่องจากว่าทาง Honda เน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยมากๆนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งนะคะ ที่ขับขี่นะคะ 2 นะคะ ขับนะคะไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 3 นะคะ ก็เปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก่อนเลี้ยว 30 เมตรนะคะ 4 นะคะ ก็ ขับรถนะคะ ให้เรามีระยะห่างจากคันหน้าอยู่ประมาณ 2 วินาทีนะคะ ในส่วนของการระยะเบรกนะคะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายเลยนะคะ นั่นก็คือการดื่มไม่ขับนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการถ่ายรูปส่งมอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลย ค่ะก็จบไปเรียบร้อยนะคะสำหรับการส่งมอบรถเป็นยังไงบ้างคะเจ้าของรถคันใหม่ของพวกเรานี่บอกเลยว่าลูกค้าน่ารักมากๆนะคะ ก็ฝากนะคะฝากด้วยนะคะสำหรับชาญยนต์นะคะ อาจจะมีลูกค้าเก่าแนะนำมา หรือเจอเราทางแฟนเพจนะคะ บอกเลยว่าจองรถกับเรานะคะ ไม่นานแน่นอนนะคะ ลูกค้าการันตีเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครที่อยากได้อะไหล่นะคะ ก็สามารถทัก inbox เข้ามานะคะ สอบถามที่แฟนเพจชาญยนต์ได้เลยนะคะสำหรับใครที่สอบถามหารถรุ่นหายากอย่าง Forza 350 ADV 350 นะคะ ทักเข้ามาที่ชาญยนต์สิคะ รอไม่นานแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย